สวัสดีค่ะ BLACKPINK Goodbye Stage อินกิกาโย ส่ง LOVESICKGIRL คว้าอันดับ1ทำ triple crown ก่อนอื่นแอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะสำหรับการคว้าอันดับ1มาครองได้สำเร็จจากรายการอินกิกาโย ตอกย้ำความปังอีกครั้งจากคะแนนยอดอัลบั้ม 30 คะแนน ยอดวิว 1,520 คะแนน โหวตล่วงหน้า 84 คะแนน ออกอากาศสด 398 คะแนน ดิจิตอล 5,500 คะแนน รวม 7,532 คะแนน คว้า triple crown มาครองได้สำเร็จจากผลงานเพลง Love Sick Girls และถือเป็นการอำลา stage อินกิกาโย ขึ้นโชว์โปรยเสน่ห์ความน่ารักให้ชมกันเบาๆ เพื่อนๆก็สามารถรับชมตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต BLACKPINK กับภาพโมเมนต์บรรยากาศในรายการอินกิกาโยทางช่อง SBS วันนี้ 10 ตุลาคมก็นับว่าเป็นถ้วยใบที่ 6 ของน้องเลิฟ รวมถ้วยทั้งหมดตอนนี้ก็ปาเข้าไป 43 ถ้วยแล้ว เรียกได้ว่าปังมากจ้ะแม่ อีกทั้งยังทำลายสถิติวงที่มีเพลงถึง 2 เพลง สามารถทำ triple crown ได้ในระยะเวลาเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ 7 สัปดาห์เท่านั้น ล้มสถิติ 9 สัปดาห์ในรอบ 9 ปีของรุ่นพี่บิ๊กแบงลงได้แล้วจ้า แอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆอีกครั้งนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ